ผ่านซื่อๆแล้วก็เว้าเห็นคนหลายเนาะ
ครับขี่รถผ่าน
อีพ่อเอ้ยบ่ได้ลงหาดอก
อืม
ก็ซื้อตัวใดก็ให้ได้ถือตัวนั้นจังซี่น่ะ
อืม
ให้ไข่ดอกสิบ่ไข่เก้าสิบเก้าฟอง
โอ้
จ้ะ
ครับเลยถืออีหลีเลย
เลยถึง พอได้ใส่ได้ท่าได้ป้อง
จับลูกปิงปอง
ในอีพ่อเซ
ครับ
ทะเบียนรถกับตัวนี้แหละไปได้ทะเบียนรถกัน
ตัวนี้ทะเบียนรถนี่ว่า
ทะเบียนรถกับตัวนี้เลย
มีมีห้อยส้นมีหยังพร้อมบ่แม่นติที่ว่ามัน
ข้างหลังว่างสิออกมา
นั่นรถถูกส้นเนี่ย
บ่
เออมึงทะเบียนรถที่ว่าถูกส้นเด้อนี่
ทะเบียนรถ
ไหนไหนคุณยาย
นี่ไง
โอ้ตรงโตแท้ตรงโตแท้
ห้าแปด
นี่ใส่ลอตเตอรี่มาเมืองมึงยายเอามาเทียบกันมึง
ชนไทยดิ
นี่เด้นี่ตรงโตเลยจับลูกปิงปองก็ได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยอ้าว
นะครับจับลูกปิงปองกัน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คุณแม่เดินทางมาทางไหนครับนี่
มาจากท่าตู้
ท่าตุ้มมื้อนี้มา เอาใครมาอันใดครับมาบอกมากล่าวบอกมาจะได
เอาแก่บนเพิ่น
มาแก้บนโอ้งวดก้อนนี่มีโชคบ่ครับ
นี่จ้ะ
โอ้แสดงว่างวดก้อนมีโชค
จ้ะ
ใครจะฟ้องเหรอครับนี่
เก้าสิบเก้า
โอ้เก้าสิบเก้างวดนี้บนบนพันฟ้องเลย
สิเอารางวัลใหญ่หลายกว่านี้
รางวัลใหญ่อ้าวหมูแพงกับบ่ย่านบนหมูเลย
เก้าสิบเก้าฟองบอก
เก้าสิบเก้าฟอง
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าลูกเก้าสิบเก้าฟอง
จ้ะ
มาแก้บนหลังจากงวดที่ผ่านมามีโชคไง
จ้ะเออพอได้กินได้ทานนี่ล่ะ
ครับงวดนี้สิ พอได้ใส่งวดนี้สิมาเอามาเอารางวัลที่หนึ่งเลยเด้นี่
เดี๋ยวมาลองติดหนึ่งหนึ่งวันนี้
โอ้อยู่ท่าตุ้มได้บัดนี้รางวัลที่หนึ่งนี่
ป้าถึงสองพันสาม
ครับ
ได้จังไดเนาะครับผม
ได้สามหก
เห็นอยู่ไสครับแม่ตอนแรก
ฮะ
จุดธูปเอาคือว่า
ผ่านผ่านซื่อๆ
ผ่านซื่อ
เออผ่านซื่อๆแล้วก็เว้าเห็นคนหลายเนาะอีพ่อเอ้ยบ่ได้ลงหาดอก
ครับขี่รถผ่าน อืม
ก็ซื้อตัวใดก็ให้ได้ถือตัวนั้นจังซี่น่ะ
อืม
ให้ไข่ดอกสิบ่ไข่เก้าสิบเก้าฟอง
โอ้
ไข่เก้าสิบเก้าฟอง
จ้ะ
ครับเลยถืออีหลีเลย
เลยถึง
หลายปานใดเนาะครับสามหก
พอได้ใส่ได้ท่านได้กินได้ท่านนี่แหละ
อืมพอได้ไปท่านพอได้ไปวัดน้ำมูเนี่ยเนาะ งวดนี้เสียวรางวัลที่หนึ่งเลยครับผมคุณ
วันนี้เอาวันที่หนึ่ง
คุณแม่เดินทางมาจากอำเภอท่าตูมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าคุณแม่ท่านจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ งวดนี้ครับบนไว้จะได้ก่อนไงงวดนี้
บ่ทันได้พูด
มันท่านได้บนติอ้าวนึกว่าแต่บนไว้ เอาไป
ขอให้ ขอเซ่ บุญมี จำบ่ได้แล้วพอจังได๋ยังไงเด้อผู้ขา
อ่ะนะครับคุณยายเดินทางมาจากอำเภอท่าตูมนะครับได้บนนะครับ ได้บนไข่เก้าสิบเก้าฟองนะครับหลังจากที่เดินทางผ่านมาแล้วก็อธิษฐานขอตาเซนะครับบอกว่าตาเอ้ยนะครับขอ โลกโชคในเด้อนะครับให้ตัวใดกับตัวนั้นโลดพอดีไปบอกว่าสามหกว่าสันคุณยายซื้อสามหกเลยนะครับก็ได้น้อยได้หลายก็พอแต่ได้ไปวัดไปว่านนี่แหละเพิ่นว่าสินะครับพี่น้องนะครับงวดนี้ก็เลยว่าสิมาขอต่อ นะครับมาเมืองมาหลุนน้ำกันเด้อนะครับผมนะครับมาเมืองมาขอดวงมาขอโศกกับคุณแม่เพิ่น นะครับพอได้
ข้ามที่ว่าจ้าได้เว้าไว้นี่แหละ มาทำตามสัจจะเจ้าของได้เว้า
ครับ
งวดหน้านี้อีขอขอประทานรางวัลใหญ่นำอีขอได้เด้อถ้าลูกซื้อตัวใดให้ออกตัวนั้นล่ะ
ครับให้ซื้อตัวใดออกตัวนั้นแม่ถามหน่อยครับ แม่อยากสิซื้อตัวใดบัดนี้
บ่ทันได้รู้
เอา
ต้องไปนอนฝันก่อน
เอา
นอนฝันก่อน
เพราะว่าว่าจะมาจุดธูปจะมาขออยู่นะ
บ่ไม่โต
แต่งวดที่แล้วนี่ก็บ่ได้ตั้งใจขอเนาะผ่านซื่อๆบ่กล้าสิลงเนาะคนหลายนะ
ครับ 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 ครับ
ก็เลยว่าขอให้ลูกซื้อตัวใดก็ให้ลูกซื้อตัวนั้นก็เลย
ถืออีหลี
ถืออี
งวดนี้แม่มีโตมักหรือบ่ครับผมในส่วนตัวในส่วนโตเลยในแบบตอนก่อนสิมานะครับ
บ่ทันได้ว่าสิ บ่ทันได้ว่าสิซื้อ
บ่ทันได้ซื้อ
จ้ะ
อ๋อ
ขออีพอก็ให้อีพอบอกกัน <laughs> อีพอเอ้ยบัดนี้ลูกมาทำ
เก้าเก้าว่ะ
โอ้ย เก้าเก้าเหรอพี่พันธุ์
จักแล้ว
เลขเบิ้ลเด้งวดนี้
เลขเบิ้ลเก้าเก้าป้อง
เก้าเก้าห้าห้าหกหกหนึ่งหนึ่ง
ออกจังไดก็บอกลูกเด้อ
ให้แม่จับปิงแม่ซีจับปิงปอง
อ้าวเด้อ เดี๋ยวให้แม่เราเสียงปิงปองให้นะครับ เดี๋ยวให้ไฟไฟหมดก่อน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ป้อม อ่ะนะครับเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวคุณยายท่านจะ จับปิงปองนะครับเสี่ยงทายนะครับคุณยายบอกว่า
ยายจะจับปิงปองล้วง
ให้ตัวใดออกตัวนั้นเด้อนะครับผมเราแห้งอยู่บ่ เอา ขอบารมีขอดวงนะคุณแม่เด้อเทียละลูกเด้อแม่เด้อสามเทียขอสามตัวเลย
สาธุขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุ
คุณแม่จะล้วงเลยครับ
จะล้วง
จะล้วงแล้วครับจะล้วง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 
ตัวใดเนาะแม่ไม่เมื่อนะครับห้าห้าครับผม
หาได้หามาแล้วจ้า
โอ้ตัวมากเลยครับกันหาเบิ้ลนี่
ตัวรักเลยมาเลย
อันนี้
โอ้ละมักหาเนี่ย
อ่าย่านเป็นหาเบิ้ลอยู่ครับผมพี่น้อง
เอาแม่เอาตัวเลขนึงแม่เอาเลขสองเรื่องวัน เพราะว่าเลขสองนะเลขสองเราว่าห้าสอง
เอา หาสองบอกผมผมกลัวเป็นห้าอีกแล้วพี่พัน
เพราะว่าเลขสองนะเนี่ย
คือแลน
เจ็ดตัวนั้นห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอ
โอ้ห้าเจ็ด
้ ตรงกับฐานตาเซ่เลยครับฐานตาจันเลยครับ
เจ็ดโอ้ยเนี่ยเจ็ดห้าเจ็ดห้ายุด
อยู่ศาลตาจันอ่าอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งสักโต้ได้บ่เอาสามโต้โลด
แม่เอาสองตัวนี่บ่แม่
เอาสามโต้หรือสองโต้
สามเหรอ
เพิ่นยังได้สามโต้เนาะ
เอาขออีกสามตัวครับบัดนี้
มีลุ้นอีกลูกหนึ่ง
โอ้ยบ่แม่นสองบ่นี่ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอย่างน้อตาเซ่เอ้ยตาเซ่ คอยโชคให้มาเด้อ
อ่ะ
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
โอ
แปด
แปดโอ
ห้าเจ็ด้
้
ย
แปด
เจ๊บางบัวทองตัวนี่
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดตัวเดียวกันกับเจ๊ใหญ่บางบัวทองเลย
เจ๊ใหญ่บัวทองให้ให้เจ็ดห้าเหมือนกันห้าเจ็ดแปดเหมือนกันบ่
ห้าเจ็ดแปด เจ๊เจ๊บางบัวทองนี่
ครับเจ็ดห้าแปดเจ็ด
เจ็ด
ครับเจ็ด
ห้าแปด
ห้าแปดโอ้หนึ่งในนั้นเลยโอ้สาธุสาธุสาธุ
ห้าแปด โอ้นี่เลย เจ๊บางบัวทองนะครับ คุณผู้
ห้าเจ็ด
ไหนไหน
ชมเลขนี้เลย
แปด
นี่ของเจ๊ใหญ่บางบัวทองบ่
เจ๊บางบัวทองครับนี่
เนี่ยอ๋อเนี่ยเจ๊เลขเจ๊
โอ้นี่
เจ๊
บางบัวทองตัวนี้เลย
เจ๊ใหญ่บางบัวทอง
บางบัวทองเจ๊ใหญ่บางบัวทองนะครับ
เด้อ อืม
คุณแม่จับครั้งแรกได้ห้าจับครั้งสองได้เจ็ดจับครั้งสามได้แปดนะครับตรงกันกับเจ๊ใหญ่บางบัวทองเลยครับผมโอ้
โอ้โห
เอาถึงแล้วพี่น้องถึง
เลขเจ๊ใหญ่
ถึก
แล้วถึงแล้ว
บางบัวทอง
แล้วพี่น้องเอ้ยผมมาคักแท้
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อือหือ
เลขงามเลขงามเลขงาม
โอ้เหลืองงามครับคุณแม่สาธุเด้อ
บ่ได้บน
อ่ะ
จับได้เหมือนกันเลย
บนไข่เก่าสิบเก่าหน่วย
ต่อสิบเก้าหน่วยห้าเจ็ดแปด มีบ่เนาะลอตเตอรี่ห้าเจ็ดแปดเนาะบาทนี้เนาะ
ตรงกันเป๊ะเลย
มีบ่เนาะ
นั่นเนาะ
อืมจับไปได้จับได้ตรงกับเจ๊ใหญ่บางบัวทองเด้ อ่านะครับผม สายคุณแม่เดี๋ยวลอตเตอรี่ใบใดให้มั่งน้ำแน่รางวัลที่ใดรางวัลที่หนึ่งตี
เอ้ยแล้วว่าทีนึงนี่บอยพอเซ่แล้ว
อวยพี่อวยมาพี่ อวยมาพี่อวยมาพี่มาถึงไล่ มาถึงไล่
เออ
เออนี่ โอ้ตรงตัวเลยตัวนี้
ตรงโตเลย
โอ้ว่า
ห้าแปดเจ็ด
ต้องก็ปลายรถมาพร้อมเลยนี่
ทะเบียนรถก็ห้าแปดเจ็ดที่กัน
ห้าเป็ดเจ็ดแล้วนั่น
โอ้ห้าแปดเจ็ดนี่ที่เลขที่แม่ว่าขันมักมักตัวใดออกตัวนั้น
เมียน
ห้าแปดเจ็ดอ่ะนะครับผมท่านผู้ชมเด้อคุณแม่นะครับผมห้าแปดเจ็ด นะครับห้าแปดเจ็ดนะครับยืนยันฟันธงนะครับคุณแม่นะครับ อยู่อำเภอท่าตูมนะครับเดินทางมานะครับ
โอ้
อืม เอาตามอันนี้เลยตัวนี้เอาตามลูกปิงปองแม่เลยตัวนี้
ใช่
ห้าแปดเจ็ดอ๋อนะครับผม
วันที่หนึ่งเนาะ
หัวนี่มั่นใจบ่แม่คิดว่า
ว่า บ่ฮู้กะว่างขับรถออกมานั่น
อืม
ดากมันไปส้นกับเฮือน
ทะเบียนรถที่กันดินี่
ทะเบียนรถน่ะห้าแปดเจ็ดแปด
ห้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดอืม แม่จับปิงปองก็ได้ตัวนี้บ่ โอ้คือมาตรงกับเลขทะเบียนรถละบัดนี้
นั่นตีบ่เห็นแล้ว
เนาะเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับห้าแปดเจ็ดเด้อห้าแปดเจ็ด อ่ะครับขอบคุณแม่หลายๆครับให้แห้งมันหมาเด้อแม่เด้อระวังรถเด้อครับเด้อ
แล้วให้
นึกจะเอารางวัลที่หนึ่งครับผม
สามหกเต็มเต็มแต่ว่างวดนี้จับได้อหย่างเนาะลงแล้ว
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
ตรงกันกับทะเบียนรถ
ตรงกันกับทะเบียนรถเลยบ่
แล้วแม่เราก็ได้ลอตเตอรี่แล้ว
อ๋อ
มาในรถว่ารถส้นหมู่บ้านนี่ก็ห้าแปดเจ็ดทะเบียนรถพอดีเลยได้
ทะเบียนรถเพิ่นพอดีเลย
ครับลอตเตอรี่ก็ได้ตรงเป๊ะเลย
ลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นเนาะคุณแม่
จับลูกปิงปอง
จับลูกปิงปอง
ในอีพอเซ่
ครับ
ทะเบียนรถกับตัวนี้แหละไปใช้ทะเบียนรถกัน
ตัวนี้ทะเบียนรถนี่ว่า
ทะเบียนรถกับตัวนี้เลย
มีห้อยส้นมีหยังพร้อมบ่แม่นติที่ว่า
ข้างหลังว่างสิออกมา
ไม่รถรถเล่าดิ
นั่นรถถึกส้นเนี่ย
บ่
เออ
ใส่ถุงมึง
ห้าแปดเจ็ดตรงโตเลย
ไงจะไหน
มามึงทะเบียนรถที่ว่าถึกส้นเด้อนี่
ทะเบียนรถ
ไหนไหนคุณยาย
ไง
โอ้ตรงโตแต่ตรงโตแต่
ทะเบียนรถเล่าอีก ชนนั่นนั่นนั่นน่ะ
นี่ใส่ลอตเตอรี่มามึงมึงยายเอามาเทียบกันมึง
ชนถ่ายดิ
นี่เด้นี่ตรงโตเลยจับลูกปิงปองก็ได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยเอ้า
นะครับจ้าลุยปองก็ได้ห้าแปดเจ็ดนะครับ
โอ้เจ้า
ทะเบียนรถก็ห้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดห้าโอ้อ่ะอาศัยดวงคุณแม่เด้
อือหือ ห้าแปดเจ็ด
อ
ใส่แม่
ห้าแปดเจ็ดโอ้
นี่เด้นี่
เนี่ย
จับได้เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ไข่แม่
เห็นไหม
โอ้ยตรงกันเป๊ะ
โอ
ตรง้กันเป๊ะห้าแปดเจ็ด
เลย ห้าแปดเจ็ดเลย
อ่า
นี่
อืมห้าแปดเจ็ด
มันส้นถ่าย
พระส้นไทย
ถือเขาส้นท้าย
มา ว่าเจะฟ้าของละถอยส้น
ถอย
โอ้
อ๋อ
ส้นเขา
ส้นไทยเขา
ถอยส้น
โอ
ห้าแปดเจ็ด
จับปิงป้องกระไดตัวนี้เลย
แล้วพี่พ่อกระไดอันนี้
จับเพียงป้องก็ได้ตัวนี้เลย
อ๋อ
ป้าถูก
ครับ ที่มันตรงกันตรงกันเป๊ะเป๊ะตรงกันเป๊ะเป๊ะ
อ่าอาศัยดวงคุณแม่เพิ่นเด้อมาเฮาอาศัยนำกันนะครับผม
มาเนาะ
ครับ
หมานหมาน
ปังปังปังวัน
โอ้ แม่แม่ฝันดีไหมวันนี้ฝันเมื่อไหร่บ้าง ฝัน
ยังไม่ได้ฝันนี้เพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมาเมื่อคืนไม่ได้ฝันเลยบอก
อ๋อ
แค่ผ่านครั้งเดียว